อากาศชักจะเริ่มเย็นเย็นแล้วนะลมลมชักจะโชยมาที่อุบลรัฐที่อุบลรัฐก็เกินความจุไป นะครับตอนแรกนี่ของความจุอ่าง แต่ฝนตกเยอะขึ้นเยอะขึ้นมันทำให้น้ำเพิ่มระดับขึ้นจนในที่สุดเมื่อวานแล้วมั้งนะครับนำเอากำลังพลมานำเอาวัสดุอุปกรณ์มาทำไปนิดหนึ่งก็เลยทำให้น้ำเยอะหน่อย เหนือเราขึ้นไปเนี่ย
ตามฝั่งลำชีนะครับก็คือลำชีมันโค้งก็มีสองส่วนหลังจากที่น้ำทะลักเข้ามาแล้วก็ทำให้ท่วมที่อยู่อาศัยของชาวบ้านนะครับประมาณของบ้านดินแดงโซนเตาอิฐประมาณหก โรงงานนะครับ ครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการก็กราบขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะที่ท่านนะครับกราบขอบคุณครับ
น้ำท่วม มีความเสียหายความเดือดร้อนอย่างไร หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ว่าเขาจุ เกินไปที่
ตุลาคมช่วงประมาณ สามทุ่มนะครับพนังลำชีด้านหลังเนี่ยนะครับน้ำไหลเข้ามาในพื้นที่นะครับบ้าน ดินแดงหมู่ที่สาม
แก่นนะครับกว่าจะมาถึงเราเขาก็ออกทางฝั่งซ้ายฝั่งขวาเข้าทางสารคามบ้างเบาณขณะนี้เมื่อเช้านี้ท่าน ข้อมูลมาว่าจุดที่เขาตรวจสอบระดับน้ำของ
ครับก็ ในนามตัวแทนหมู่บ้านผม
ต้องนั่งเรืออย่างเดียวรถ เอามาจอดข้างนอกหมด
ตรง